เอาละค่ะ เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่แฟนๆละครนั้นต่างพากันรอคอยค่ะ คู่พระนางเจมมาสและคิมเบอรี่นั่นเองนะคะ ที่ทั้งคู่นั้นขมักเขม้นในการถ่ายละครกันมากๆ แต่แฟนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าทั้งคู่นั้นจะเครียด เพราะอะไรกันเหรอคะ ไปชมค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าถ่ายละครหนักแล้วจะเครียดค่ะ เจมส์มากับคิมเบอรี่ที่ช่วงนี้โดนผู้จัดแอนทองประสมเคี่ยวอย่างหนักในกองเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษ โดยเฉพาะเมื่อต้องเข้าฉากด้วยกัน ยิ่งถูกจี้พิถีพิถันเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ตั้งใจกับงานอย่างเต็มที่ส่งสายตาหวานๆซึ้งๆ ดูดดื่มทะลุจอ มีจุบกันด้วยแน่เนี่ยเห็นแล้วชวนจิ้นจริง ๆ เลยนะคะ แต่พอพี่แอนเผลอสิคะ เจมส์กับคิมเขาก็มีวิธี relax ที่แสบๆมันๆกันค่ะหนุ่มเจมส์ก็หักมุมไปเป็นตากล้องนะคะ คอยเก็บภาพพี่แอนซะเลย ดูสิคะ เก็บบรรยากาศภายในกองถ่าย เก็บคนนู้นเก็บคนนี้ฉวัดเฉวียนกล้องไปมา ดูมีความสุขซะเหลือเกินนะคะตะกี้ยังแอบหวานอยู่เลยอ้าวแล้วสาวคิมเบอร์รี่ไปไหนอะดูหน่อยสิคะดูหน่อยค่ะ อยู่ไหนอะสาวคิม อ๋ออยู่นี่นี่เอง นี่ค่ะ สาวคิมค่ะ เขามีวิธีการ relax ในกองอย่างไรบ้าง เขามีการชวนค่ะ ชวนให้หนุ่มเจมส์เสมาลดน้ำหนักตลอดเวรเดี๋ยวจะมีท่าเต้นด้วย เต้นยังไง เดี๋ยวดูค่ะ
เจ๊ทำอย่างนี้
นี่หน้าใคร
นี่ท่าเนี่ยท่าเนี่ย
หน้าใคร
ทำดิเจมส์ทำ ต้องมีเอวด้วย เอวเอวเอวไป เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย
โอ๊ยอยากลองบ้าง ถ้าเกิดมันเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่สนุกดีเนี่ยแฟรี่ก็อยากจะทำด้วยนะคะ แหมทั้งสวยและก็ตลกแบบนี้สิ ถึงจะเป็นขวัญใจนะคะของเหล่าบรรดาแฟนละครค่ะ